ผู้ชายส่วนใหญ่คิดว่าพวกเขาจะสังเกตเห็นได้หากผู้หญิงกำลังนอกใจพวกเขาจินตนาการว่าจับได้คาหนังคาเขาเห็นข้อความที่น่าสงสัยหรือได้ยินข่าวลือที่ยืนยันสัญชาตญาณแต่ไม่ค่อยเกิดขึ้นแบบนั้นการนอกใจไม่ได้เริ่มต้นจากสิ่งที่เห็นได้ชัดแต่มันเริ่มต้นอย่างเงียบๆด้วยการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในวิธีที่เธอมองคุณหรือคุยกับคุณหรือวิธีที่เธอเลิกสนใจสิ่งที่เธอเคยทำไปอย่างกระทันหันการขาดการเชื่อมโยงทางอารมณ์มักจะมาก่อนการนอกใจทางกายผู้หญิงไม่ได้ตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่งแล้วตัดสินใจทรยศคุณแต่มันค่อยๆก่อตัวขึ้นผ่านช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆที่ดูเหมือนจะไม่เป็นอันตรายภายนอกนั่นเป็นเหตุผลที่ผู้ชายส่วนใหญ่มองข้ามมันไปพวกเขามองหาสัญญาณที่เด่นชัดเช่นโทรศัพท์ตอนดึกน้ำหอมลึกลับหรือการออกไปเที่ยวกลางคืนแบบกระทันหันในขณะเดียวกันสัญญาณที่แท้จริงก็อยู่ตรงหน้าพวกเขาพวกมันละเอียดอ่อนและเงียบงันคุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานของเธอก่อนที่กิจวัตรประจำวันของเธอจะเปลี่ยนไปคุณจะรู้สึกถึงระยะห่างในน้ำเสียงของเธอก่อนที่เธอจะออกจากบ้านด้วยซ้ำปัญหาคือผู้ชายหลายคนมองข้ามช่วงเวลาเหล่านี้พวกเขาบอกตัวเองว่าเธอแค่เหน อือเครียดหรือยุ่งแต่การทรยศหักหลังทุกครั้งล้วนเริ่มต้นด้วยการถอนตัวทางอารมณ์หนึ่งพลังงานทางอารมณ์ของเธอจะเคลื่อนออกจากคุณสัญญาณแรกและสำคัญที่สุดคือเมื่อพลังงานทางอารมณ์ของเธอไม่ไหลมาหาคุณอีกต่อไปมันไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็นได้ทันทีแต่คุณสามารถรู้สึกได้บทสนทนาที่เคยอบอุ่นกลับรู้สึกแห้งแล้งวิธีที่เธอเคยมองคุณราวกับว่าคุณเป็นศูนย์กลางของโลกของเธอเริ่มเลือนหายไปเธอยังคงคุยกับคุณ แต่คำพูดของเธอกลับไม่มีความหมายลึกซึ้งราวกับว่าจิตใจของเธออยู่ที่อื่นและคุณได้รับความสนใจจากเธอเพียงเสี้ยวเดียวเมื่อผู้หญิงรักเธอจะทุ่มเทพลังงานทั้งหมดให้กับเธอเธอรับฟังใส่ใจและอยากเชื่อมโยงแต่เมื่อพลังงานนั้นเริ่มเคลื่อนไปยังคนอื่นแม้ว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทางกายภาพคุณจะรู้สึกถึงความขาดการเชื่อมต่อเธออาจยังคงพูดว่าฉันรักคุณแต่มันฟังดูเป็นกิจวัตรแทนที่จะเป็นความจริงใจคุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงทางภาษากายของเธอวิธีที่เธอหลีกเลี่ยงการสบตาหรือรอยยิ้มของเธอที่ส่งผ่านดวงตาของเธอใน ตอนแรกคุณอาจคิดว่าเธอเครียดหรือเหนื่อยซึ่งบางครั้งก็เป็นเรื่องจริง แต่เมื่อมันเริ่มเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อทุกวันดูเย็นชาลงคุณต้องใส่ใจการถอนตัวทางอารมณ์เป็นขั้นตอนแรกของการนอกใจเธอเริ่มสร้างสายสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่อื่นและสายสัมพันธ์นั้นก็ค่อยๆแทนที่คุณลองนึกภาพว่าคุณนั่งข้างเธอบนโซฟาคุณกำลังดูรายการทีวีเดิมๆที่คุณดูเป็นประจำเธอกำลังเลื่อนดูโทรศัพท์หัวเราะเบาๆกับอะไรบางอย่างคุณถามว่ามีอะไรตลกและเธอปัดมันไปว่าอ้อไม่มีอะไรคุณยิ้มตอบแต่รู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติเธออยู่คอ งางงคุณแต่รู้สึกเหมือนเธออยู่ไกลออกไปหลายไมล์นั่นคือระยะห่างทางอารมณ์เมื่อหัวใจของผู้หญิงเริ่มล่องลอยการปรากฏตัวของเธอจะเปลี่ยนแปลงก่อนที่พฤติกรรมของเธอจะเปลี่ยนแปลงผู้ชายหลายคนมองหาหลักฐานทางกายภาพแทนที่จะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของพลังงานแต่การขาดหายไปทางอารมณ์คือสิ่งที่เติบโตเป็นการทรยศทางร่างกายสองเธอเริ่มระมัดระวังโทรศัพท์ของเธอนี่เป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุด และมันเริ่มต้นอย่างแนบเนียนผู้หญิงที่เคยลืมโทรศัพท์ไว้ที่ไหนสักแห่งทันใดนั้นก็ปฏิบัติกับมันเหมือนเป็นห้องนิรภัยลับมันมักจะคว่ำหน้าเสมอปิดเสียงเสมอและอยู่กับเธอเสมอแม้แต่ตอนที่เธอเดินไปที่ครัวเธอเคยเลื่อนหน้าจออย่างอิสระข้างๆคุณหัวเราะกับข้อความหรือยื่นโทรศัพท์ให้คุณโดยไม่ลังเลตอนนี้เมื่อคุณเหลือบมองเธอจะตั้งรับหรือล็อกหน้าจออย่างรวดเร็วพฤติกรรมแบบนั้นไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญผู้หญิงจะเริ่มปกป้องโทรศัพท์ของเธอเมื่อมีบางอย่างที่เธอไม่อยากให้คุณเห็นตอนแรกมันอาจจะไม่ใช่การนอกใจเต็มตัว แต่เป็นการสนทนาทางอารมณ์ที่ข้ามเส้นแบ่งเธอจะมีคำอธิบายฉันแค่อยากมีความเป็นส่วนตัวคุณคิดมากเกินไปทำไมคุณไม่ไว้ใจฉันความเป็นส่วนตัวเป็นเรื่องปกติแต่ความลับไม่ใช่เมื่อเธอเปลี่ยนรหัสผ่านกระทันหันลบสายโทรหรือตกใจเมื่อมีการแจ้งเตือนเธอกำลังปกป้องบางสิ่งบางอย่างลองนึกภาพค่ำคืนอันเงียบสงบหลังอาหารเย็นโทรศัพท์ของเธอสว่างขึ้นและเธอพลิกมันอย่างรวดเร็วคุณถามว่าใครและเธอตอบว่าไม่มีใครสำคัญแต่น้ำเสียงของเธอกลับเฉียบคมตอนนี้บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปเธอหันหลังให้คุณเล็กน้อยขณะเลื่อนหน้า อีกครั้งนั่นไม่ใช่ความเป็นส่วนตัวแต่มันคือระยะห่างคนที่ซื่อสัตย์ไม่จำเป็นต้องปิดบังการสื่อสารในชีวิตประจำวันแต่เมื่อนิสัยดิจิทัลของเธอเปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืนมันสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์เธอกำลังสร้างโลกที่คุณไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งอีกต่อไปสามความใกล้ชิดให้ความรู้สึกถูกบังคับหรือไม่สม่ำเสมอ หนึ่งในสิ่งที่ยากที่สุดที่ผู้ชายต้องเผชิญคือผู้หญิงของเขาไม่ต้องการเขาเหมือนที่เคยเป็นอีกต่อไปความใกล้ชิดทั้งทางอารมณ์และร่างกายคือจังหวะการเต้นของหัวใจของความสัมพันธ์เมื่อจังหวะการเต้นของหัวใจนั้นจางหายไปคุณจะรู้สึกได้แม้จะอธิบายไม่ได้เธออาจยังคงใกล้ชิดอยู่บ้างแต่มันไม่ได้รู้สึกจริงความอบอุ่นความผูกพันและประกายไฟที่ทำให้ทุกการสัมผัสมีความหมายเริ่มหายไปเมื่อผู้หญิงเริ่มหันเหความสนใจไปหาคนอื่นความปรารถนาของเธอก็เริ่มไม่มั่นคงวันหนึ่งเธออาจจะแสดงความรักใคร่และดูปกติธรรมดาแต่ ในวันต่อมาเธอก็เย็นชาและห่างเหินอ้างเหตุผลต่างๆเช่นเหนื่อยไม่มีอารมณ์หรือเครียดเกินไปสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เข้าใจคือการโต้ตอบทางอารมณ์แบบนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแค่แรงดึงดูดทางกายภาพเท่านั้นแต่มันเกี่ยวกับความสำคัญของอารมณ์ด้วยเมื่อความรู้สึกของผู้หญิงถูกผูกติดกับที่อื่นร่างกายของเธอก็จะตามมาคุณจะสังเกตเห็นความแตกต่างในวิธีที่เธอตอบสนองต่อความรักใคร่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เคยทำให้เธอรู้สึกสดใสจูบคำชมเชยการกอดแทบจะไม่ส่งผลต่อเธออีกต่อไปเธอเริ่มจดจ่ออยู่กับกิจวัตรประจำวันมากกว่าความผูกพัน ช่วงเวลาที่เคยรู้สึกใกล้ชิดกันตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนเป็นการตอบแทนเหมือนเธอทำสิ่งเหล่านั้นเพียงเพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้เพียงผิวเผินเธออาจเริ่มใช้ความรักใคร่เป็นแรงผลักดันให้เมื่อเธอต้องการหรือถอนออกเมื่อเธออารมณ์เสียนั่นไม่ใช่ความรักแต่มันคือการควบคุมอารมณ์ผู้ชายทุกคนรู้จักความรู้สึกนี้เมื่อพลังงานในความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงคุณเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองบางทีคุณอาจพยายามไม่มากพอ บางทีเธออาจจะรู้สึกหนักใจเกินไปบางทีอาจเป็นความผิดของคุณแต่เมื่อความสนิทสนมกลายเป็นแบบเดิมๆหรือไม่สม่ำเสมอมันก็มักจะเกิดขึ้นโดยบังเอิญมันมักจะหมายความว่าเธอกำลังถูกปิดกั้นทางอารมณ์และคุณไม่ใช่บ้านทางอารมณ์ของเธออีกต่อไปเมื่อความสนิทสนมกลายเป็นความเงียบงันหรือความไม่สนใจมันไม่ใช่สิ่งที่ควรมองข้ามการขาดหายไปทางอารมณ์จะปรากฏในความสนิทสนมก่อนที่จะปรากฏที่อื่นเมื่อความรักดูเหมือนเป็นภาระหน้าที่แทนที่จะเป็นการแสดงออกตามธรรมชาติความสัมพันธ์นั้นก็กำลังเลือนหายไปแล้วและหากคุณเป็นคนเดียวที่พยา ยามแก้ไขมันในขณะที่เธอเริ่มห่างเหินมากขึ้นนั่นเป็นสัญญาณว่าเธอกำลังลงทุนอารมณ์ไปที่อื่นแล้วสี่เธอเริ่มเปรียบเทียบคุณกับคนอื่นอย่างแนบเนียนเมื่อผู้หญิงเริ่มปลีกตัวเธอมักจะเริ่มมองผู้ชายคนอื่นผ่านมุมมองที่อ่อนโยนลงเป็นคนที่ดูเหมือนจะเข้าใจเธอมากขึ้นหรือปฏิบัติกับเธอแตกต่างออกไปมันแสดงออกมาในวิธีที่เธอพูด เธออาจพูดถึงเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นหรือเพื่อนแบบสบายๆชี้ให้เห็นสิ่งที่เขาพูดหรือทำที่เธออยากให้คุณทำตอนแรกมันฟังดูไม่เป็นอันตรายแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับคำพูดแต่มันเกี่ยวกับว่าความชื่อ นานอชมอของเธอนั้นไปในทิศทางไหนผู้หญิงที่มุ่งมั่นทางอารมณ์จะปกป้องวิธีที่เธอพูดถึงคนรักของเธอเมื่อเธอเริ่มเปรียบเทียบนั่นหมายความว่าเธอกำลังประเมินคุณด้วยความไม่พอใจไม่ใช่ความอยากรู้อยากอยากเห็นการเปรียบเทียบเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวกับผู้ชายอีกคนจริงๆแต่มันเกี่ยวกับสิ่งที่เธอรู้สึกว่าขาดหายไปและเมื่อเธอเริ่มมองคนอื่นในแง่ดีแม้โดยไม่รู้ตัว เธอก็เริ่มเติมเต็มความผูกพันทางอารมณ์นั้นด้วยความสนใจที่มากขึ้นเรื่อยๆคุณจะได้ยินสิ่งต่างๆเช่นเขาคุยง่ายจังหรือเขาทะเยอทะยานมากฟังดูเผินๆแล้วเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาแต่ลึกๆแล้วเธอกำลังสร้างความแตกต่างระหว่างผู้ชายที่เธอกำลังผูกพันกับผู้ชายที่เธอกำลังห่างเหินการเปรียบเทียบเหล่านี้บั่นทอนความมั่นใจของคุณคุณเริ่มคิดมากเกี่ยวกับพฤติกรรมของตัวเองสงสัยว่าทำไมคุณถึงไม่คู่ควรกับมันอีกต่อไปสิ่งที่ทำให้ขั้นตอนนี้อันตรายคือมันไม่รู้สึกเหมือนกำลังนอกใจเธอบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่การชื่นชมแบบเพ อื่นแต่การชื่นชมเป็นก้าวแรกสู่ความผูกพันทางอารมณ์เมื่อเธอเริ่มชื่นชมผู้ชายคนอื่นในแบบที่เธอเคยชื่นชมคุณเธอกำลังเปลี่ยนการลงทุนทางอารมณ์ของเธอ ขั้นตอนนี้เผยให้เห็นบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นเมื่อผู้หญิงเลิกมองเห็นคุณค่าของคุณเธอเริ่มฉายความปรารถนาที่ยังไม่ได้รับการตอบสนองไปที่คนอื่นเธอเห็นศักยภาพในที่อื่นเพราะเธอไม่รู้สึกเติมเต็มในที่ที่เธออยู่และยิ่งเธอพูดถึงคนคนนั้นมากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งห่างเหินจากคุณมากขึ้นเท่านั้นทุกความสัมพันธ์ต้องเผชิญกับการเปรียบเทียบเป็นครั้งคราวแต่เมื่อการเปรียบเทียบ ยบนั้นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนคนเดียวกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันหมายความว่าเธอกำลังโฟกัสไปที่มัน เมื่อความชื่นชมของเธอหายไปความภักดีของเธอมักจะตามมาความสัมพันธ์ทางอารมณ์ไม่ได้เริ่มต้นด้วยการกระทำทางกายแต่มันเริ่มต้นด้วยการเปรียบเทียบทางอารมณ์ซ้ำๆห้าตารางเวลาและลำดับความสำคัญของเธอเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเมื่อผู้หญิงเริ่มนอกใจหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงแรกๆที่คุณจะสังเกตเห็นคือเวลาของเธอเปลี่ยนไปกิจวัตรที่เคยสมเหตุสมผลกลับไม่สมเหตุสมผลเธอยุ่งขึ้นแผนการของเธอเริ่มคลุมเครือเวลาว่างของเธอไม่ได้มีคุณเหมือนเคยอีกต่อไป ตอนแรกมันดูเหมือนปกติมีโปรเจกต์ใหม่ที่ทำงานออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆมากขึ้นมีงานอดิเรกใหม่ที่เธอหลงไหลอย่างกระทันหันแต่ลึกๆแล้วเธอกำลังจัดลำดับความสำคัญใหม่อย่างเงียบๆคุณเคยเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของเธอข้อความตอนเช้าอาหารมื้อต่างๆร่วมกันการพูดคุยเล็กๆน้อยๆสิ่งเหล่านี้เริ่มหายไปเธอเริ่มตอบสนองน้อยลงเธอยกเลิกแผนบ่อยคือ พ่อนอเธอดูเหมือนจะวอกแวกแม้ในขณะที่เธออยู่ด้วยเธอสร้างระยะห่างและเมื่อคุณถามถึงเรื่องนี้เธอจะตีกรอบว่าต้องการเวลาส่วนตัวหรือต้องการมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายเหตุผลเหล่านี้ฟังดูสมเหตุสมผลแต่คนที่เห็นคุณค่าในความสัมพันธ์จะยอมเปิดพื้นที่ให้กับมัน แม้ในช่วงเวลาที่ยุ่งวุ่นวายการเปลี่ยนแปลงนี้จะเห็นได้ชัดเมื่อเธอทุ่มเทพลังงานให้กับผู้คนหรือสถานที่ที่ไม่มีคุณมากขึ้นคุณสังเกตเห็นว่าเธอแต่งตัวเป็นดีกว่าสำหรับการออกไปเที่ยวโดยไม่มีคุณเธอใส่ใจกับรูปลักษณ์ของตัวเองมากขึ้นเมื่อเธอมุ่งหน้าไปยังที่หมายปฏิทิน สังคมของเธอเต็มไปด้วยกิจกรรมที่คุณไม่รู้อะไรเลยและเมื่อคุณถามคำตอบของเธอก็ยังคงคลุมเครือเช่นก็แค่เรื่องงานหรือไม่มีอะไรสำคัญการหลีกเลี่ยงนั้นไม่เป็นอันตรายแต่มันคือการปกป้องตัวเองชีวิตยุ่งวุ่นวายแต่เมื่อผู้หญิงที่เคยให้ความสำคัญกับคุณเริ่มให้ความสำคัญกับทุกสิ่งก่อนคุณนั่นไม่ใช่ระยะห่างปกติแต่มันคือการแทนที่ทางอารมณ์การนอกใจเริ่มต้นจากเวลา สถานที่ที่เธอใช้เวลาแสดงให้เห็นว่าเธอกำลังให้ความสนใจกับอะไรคุณจะรู้สึกได้ว่าเธอไม่ได้แค่ไม่พร้อมเธอติดต่อไม่ได้การมีอยู่ของเธอไม่สม่ำเสมอและไม่ว่าคุณจะพยายามมากแค่ไหนมันก็รู้สึกเหมือนเธอกำลังใช้ชีวิตที่แยกตัวออกไปนั่นเป็นเพราะเธอกำลังสร้างชีวิตที่แยกตัวออกไปอย่างช้าๆผู้หญิงที่รักคุณอยากให้คุณอยู่ในโลกของเธอเมื่อโลกของเธอเริ่มขยายออกไปในทิศทางที่กีดกันคุณออกไปมันไม่ใช่ตารางงานที่ยุ่งวุ่นวายแต่มันคือการขาดการเชื่อมโยงทางอารมณ์และเมื่อลำดับความสำคัญของเธอเปลี่ยนไปความสัมพันธ์ที่คุณรู้ ก็เริ่มหายไปพร้อมกับพวกเขาเมื่อผู้หญิงเริ่มลงทุนทางอารมณ์กับคนอื่นทัศนคติของเธอที่มีต่อคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างละเอียดอ่อนแต่เจ็บปวดพลังแห่งความสงบและความห่วงใยที่เธอเคยนำมาใช้ในความสัมพันธ์กลับกลายเป็นความหงุดหงิดความใจร้อนหรือความเฉยชาทันใดนั้นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณทำก็ดูเหมือนจะทำให้เธอรำคาญวิธีที่คุณพูดคำถามที่คุณถามแม้แต่มุกตลกที่เธอเคยหัวเราะเยาะตอนนี้กลับรู้สึกเหมือนเป็นตัวกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญเมื่อผู้หญิงรู้สึกขาดความผูกพันทางอารมณ์ระหว่างสอง ความสัมพันธ์เธอจะเริ่มถ่ายทอดความรู้สึกผิดและความสับสนไปที่ผู้ชายที่เธออยู่ด้วยเธอจะเถียงหรือถอยห่างไม่ใช่เพราะคุณทำผิด แต่เพราะการอยู่ใกล้คุณทำให้เธอนึกถึงเส้นแบ่งทางอารมณ์ที่เธอได้ก้าวข้ามไปแล้วการสร้างระยะห่างจากความขัดแย้งนั้นง่ายกว่าการยอมรับว่าเธอกำลังล่องลอยคุณจะสังเกตเห็นว่าเธอตั้งรับกับเรื่องง่ายๆหากคุณถามว่าวันนี้ของเธอเป็นอย่างไรบ้างเธออาจตอบอย่างเย็นชาว่า ทำไมคุณถึงอยากรู้หากคุณบอกว่าเธอดูแตกต่างเธออาจกล่าวหาว่าคุณอ่อนไหวหรือชอบควบคุมมากเกินไปนี่กลายเป็นวิธีที่เธอใช้หาเหตุผลมาอธิบายความห่างเหินทางอารมณ์ของเธอระยะนี้ทำให้คุณสับสนคุณเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองคุณพยายามอย่างหนักที่จะเชื่อมต่อใหม่แต่ก็ไม่ได้ผลทุกความพยายามดูเหมือนจะเป็นไปเพียงด้านเดียวนั่นเป็นเพราะเมื่อหัวใจของผู้หญิงเคลื่อนห่างออกไปความอดทนและความผูกพันทางอารมณ์ของเธอก็จะเคลื่อนไปด้วย เธอกำลังเปรียบเทียบสิ่งที่เธอรู้สึกต่อคนอื่นกับสิ่งที่เธอไม่รู้สึกต่อคุณอีกต่อไปความหงุดหง ดิดของเธอกลายเป็นเกราะป้องกันการขาดหายไปทางอารมณ์ของเธอการโต้เถียงกลายเป็นเครื่องมือในการสร้างพื้นที่ว่างมากขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปความสงบสุขระหว่างคุณดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้การปลีกตัวนี้มักจะเป็นคำเตือนสุดท้ายก่อนที่ความสัมพันธ์จะพังทลายเมื่อความอบอุ่นจางหายไปและทุกอย่างเย็นชาโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนนั่นไม่ใช่ความหงุดหงิดแต่มันคือความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ความรักของเธอไม่ได้หายไปในชั่วข้ามคืนมันจางหายไปอย่างเงียบๆทีละการโต้เถียงและทีละความเงียบเจ็ดเธอทำให้คุณคิดว่าเป็นความผิดของคุณระยะนี้เจ เพราะบอดเพราะมันทำให้คุณสับสนทั้งทางอารมณ์และจิตใจคุณรู้สึกว่าเธอกำลังหลุดลอยไปความรักจางหายไปน้ำเสียงของเธอเปลี่ยนไปความสนใจของเธอดูเหมือนจะแทบไม่มีเหลืออยู่เลยแต่เมื่อคุณพยายามพูดถึงเรื่องนี้เธอกลับโยนความผิดมาที่คุณยิ่งเธอห่างเหินมากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งทำให้คุณรู้สึกผิดที่สังเกตเห็นมากขึ้นเท่านั้นนี่คือจุดเริ่มต้นของการบงการทางอารมณ์เมื่อผู้หญิงนอกใจหรือปล่อยวางทางอารมณ์ เธอไม่อยากรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง เธอจึงเปลี่ยนเรื่องตำหนิตัวเองเธอจะพูดประมาณว่าคุณเปลี่ยนไปแล้วหรือคุณไม่ได้ทำให้ฉันมีความสุขอีกต่อไปแล้วหรือคุณควบคุมตัวเองมากเกินไปตอนแรกคุณสงสัยในตัวเองคุณนึกถึงบทสนทนาและช่วงเวลาต่างๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าสงสัยว่าคุณทำอะไรผิดจริงๆหรือเปล่านั่นคือวิธีที่เธอควบคุมตัวเอง เธอทำให้คุณติดอยู่ในวังวนของความรู้สึกผิดและความสับสนเธอเริ่มเขียนเรื่องราวความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่สิ่งที่คุณทำด้วยความรักกลายเป็นสิ่งที่เธออ้างว่าไม่เคยต้องการความห่วงใยของคุณ กลายเป็นสิ่งที่กดดันความพยายามของคุณกลายเป็นแรงกดดันเธอสร้างเรื่องราวใหม่ที่พิสูจน์ให้เห็นถึงการถอนตัวทางอารมณ์ของเธอหรือในบางกรณีก็คือความไม่ซื่อสัตย์ของเธอไม่ใช่ว่าคุณสมบูรณ์ไม่มีใครสมบูรณ์แบบไปเสียทุกอย่างแต่ตอนนี้ข้อบกพร่องของคุณกลับกลายเป็นข้ออ้างที่เธอใช้เพื่อสร้างระยะห่างมากขึ้น ระยะนี้สร้างความเสียหายเพราะคุณเริ่มสูญเสียความมั่นใจในวิจารณญาณของตัวเองรู้สึกเหมือนทุกอย่างที่คุณทำนั้นผิดไปหมดคุณพยายามแก้ไขสิ่งต่างๆมากขึ้นแต่ยิ่งคุณพยายามมากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งถอยห่างมากขึ้นเท่านั้นนั่นเป็นเพราะเธอได้ก้าวต่อไปทางจิตใจแล้วแทนที่จะซื่อสัตย์เธอกลับทำให้คุณตั้งคำถามกับตัวเองมากกว่าผู้ชายหลายคนยังคงติดอยู่ตรงนี้ต่อสู้เพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเองให้กับคนที่หมดความรู้สึกไปแล้วแต่เมื่อความรักกลายเป็นความรู้สึกผิดและความสัมพันธ์กลายเป็นความสับสนความสัมพันธ์นั้นก็เปลี่ยนไปแล้วคุณไม่สามารถซ่อมแซมอะไรบางอย่างกับคนรักที่ไม่สนใจที่จะสร้างใหม่ได้ เมื่อเธอทำให้คุณรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบต่อระยะห่างทางอารมณ์ของเธอจงจำไว้ว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณแต่มันเป็นวิธีที่เธอใช้บรรเทาความรู้สึกผิดของเธอพร้อมกับเตรียมตัวที่จะตัดขาดจากความสัมพันธ์โดยสิ้นเชิงเมื่อคุณเข้าใจรูปแบบนี้แล้วคุณจะหยุดโทษตัวเองและเริ่มปกป้องความสงบสุขของตัวเองผู้หญิงไม่ค่อยนอกใจเพราะเธอเบื่อ เธอนอกใจเพราะเธอจบความสัมพันธ์นี้ไปแล้วทางอารมณ์นานก่อนที่จะเลิกรานั่นคือส่วนที่อันตรายเมื่อสัญญาณต่างๆปรากฏชัดขึ้นเธอก็ได้เขียนเรื่องราวขึ้นใหม่ในใจแล้วแก้ตัวให้กับการถอนตัวและการโกหกทุกครั้งการนอกใจไม่ได้เริ่มต้นจากแรงดึงดูดทางกายภาพแต่มันเริ่มต้นเมื่อเธอหยุดรู้สึกถึงการถูกมองเห็นทางอารมณ์และแทนที่จะสื่อสารเธอกลับแสวงหาการยอมรับจากที่อื่นนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมสัญญาณต่างๆจึงละเอียดอ่อนนักมันเผยให้เห็นสิ่งที่เธอรู้สึกมานานก่อนที่จะเปิดเผยสิ่งที่เธอทำ